สวัสดีครับ ครับก็ สวัสดีครับผม เจอกับผม Baby Boy เนาะ เอ่อ ช่วงนี้ ไม่ได้ทำคลิปออก YouTube เลยเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่า ต้องเปลี่ยนเอ่อสถานที่อยู่ใหม่อะเพราะว่าที่อยู่เก่าเนี่ยคือเขา รื้อซ่อมแซม โอ้รื้อแบบรื้อแบบ แบบใหญ่โตมโหฬารอ่ะ คือทั้งหลังอ่ะ ทั้งหลังเลยที่ผมเช่าอยู่อ่ะ คือเขารื้อ เอ่อซ่อมแซมหมดทั้งหลังเลย เออไปดูได้นะ ผมมีคลิปอยู่ที่ Facebook อ่ะ ไปดูได้ ครับผมก็ตามนั้นเลย แล้วก็กว่าจะหาที่อยู่ได้ปุ๊บกว่าจะอะไรลงล็อกเข้าตัวได้ก็ใช้เวลาสักพักครับผม ตอนนี้ก็ได้ที่อยู่ใหม่แล้วนะก็เนี่ยเนี่ยที่เห็นนี่บริเวณ เนี่ยครับ ก็เป็นห้องไม่ใหญ่มาก เป็นห้องเล็กๆเนาะก็ กะว่าเดี๋ยว ทำอะไรให้มันเรียบร้อยเตรียม ให้มันแบบ ครบ แล้วค่อยจะไปเดินหน้าลง YouTube ต่อไปเที่ยวกันต่อเนาะ ช่วงนี้ก็วุ่นๆอยู่แล้วอีกอย่างช่วงนี้ก็งานเอ่อ งานที่ประจำอะที่ผมทำอยู่ก็ วุ่นๆด้วย ก็เลยไม่มีเวลาลง เป็นคลิป YouTube เอ่อทำ YouTube เนาะ ครับก็ยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ก็พอดี <laughs> มันติดภารกิจจริงๆ ก็นี่ก็มา อัดคลิป อ่าเล่าให้ฟังว่า เดี๋ยวทำไมว่า เออ เดี๋ยวไม่ทำคลิป YouTube แล้วเหรอหายไปไหน ก็ เนี่ยครับคำตอบ ไม่ได้ว่า มีคนดูเยอะหรอก ก็เป็นช่องน้อยๆ แต่ที่จุดประสงค์ที่ผมทำก็คือ เออเราจะเก็บไว้เวลาเราเคยไปเที่ยวไหนเนี่ย เราจะเก็บไว้ดูเผื่ออนาคตเราอายุเยอะๆ เราไปไหนไม่ไหวเนี่ย ก็คือเราก็ยังสามารถเปิดดูได้ว่า เออสถานที่ตรงนี้นะสถานที่ตรงนั้นนะ เออ เราเคยไป เราไปมาเคยไปเที่ยวมา เนาะก็ประมาณนี้ครับคือจุดประสงค์ของผมที่ทำ YouTube ก็ไม่ได้ เอ่อ อะไรครับผม แต่ก็ขอบคุณสำหรับ คนที่ติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้กันตลอดครับผมแล้วก็ คนที่จะเข้ามาดูใหม่ก็ ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ ครับผมก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม นี่ก็มาเล่าให้ฟัง เขาเรียกอะไรอะเล่าสู่กันฟังครับผมว่า เอ๊ะทำไม Baby Boy หายไปไหน ไม่ทำ YouTube แล้วเหรอ ไม่ใช่นะครับทำนะครับ แต่ช่วงนี้ยังติดภารกิจอยู่ครับผม ก็ฝากไว้คำนี้ครับผม ก็ ยังไงก็ขออนุญาต ไปจัดคงจัดของอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะครับผม ยังไงก็ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ